วันนี้นะฮะรีวิวนะครับตัว ไฟเลี้ยวก้านกระจกแบบไฟวิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวที่ติดตั้งแล้วนะครับ แบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับผมจะเห็นเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential แบบนี้นะฮะทั้งกลางวันและกลางคืนนะฮะมีความชัดเจนและก็สว่างนะครับผมตัวนี้เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับกลางวันนะฮะจะสว่างแบบนี้เลยกลางคืนก็สว่างแบบนี้ไม่แสบตาเพื่อนร่วมทางนะครับทำให้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถข้างๆมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะครับ และไปดูฝั่งที่ยังไม่ได้ติดตั้งกัน ของเดิมเป็น LED เช่นเดียวกัน แต่เป็นแบบออปติกนำแสงนะครับ เวลากลางวันจะสังเกตว่าแสงแทบจะมองไม่เห็นนะครับผม แล้วก็เวลากลางคืนอ่ะชัดเจนนะครับผมในส่วนของLED ตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนของตัวใหม่นะครับ แสงจะสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนเลยทำให้รถลูกค้าเวลาเลี้ยวนะฮะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้ติดนะ สินค้าเข้ามาน้อยนะ มีไม่เยอะสามารถติดตั้งสอบถามได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ